ที่เราได้มาพบกัน ยินดียินดียินดี มาเถิดมา เรามาร่วมสนุก ปลดเปลื้องความทุกข์ให้มันสิ้นไป มาเถิดมา กินช่วยกันคิดทำให้อพปเจริญอพป เราขอร่วมมือมัน เราช่วยกันสร้างสรรค์ให้สุขสม ทั้งเศรษฐกิจ ให้อุดมทั่วถิ่นสิ้นอันตราย อปป เราขอร่วมมือมัน ช่วยป้องกันศัตรูผู้ก่อการร้าย ปราบศัตรูแผ่นดิน ยอมพลีกายไม้ให้ไทยเสรี ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต้องยืนหยัดเทิดทูนเหนือเกษี สละ ไทยรีเพื่อศักดิ์ศรีไทยเราให้เขาลืออปป ทุกคนทุกพื้นที่ สามัคคีเอื้อเฟื้อต่างเชื้อถือ เกียรติศักดิ์อปปเมืองระบือ เราร่วมมือทุกอย่างสร้างชาติไทย ตีมือ เยี่ยมจริงๆ
และสอดคล้องกับนโยบายที่ ภาครัฐได้กำหนดไว้ เพื่อเป็นการตรวจสอบและประเมินผลความก้าวหน้าของโครงการต่างๆ ที่ทุกกระทรวงทบวงกรมได้เข้ามาร่วมให้การช่วยเหลือ ราษฎร และประการสุดท้ายและเป็นประการที่สำคัญคือเพื่อต้องการให้ราษฎรในหมู่บ้าน มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำร่วมตัดสินใจร่วมกันตรวจสอบ เพื่อจะพัฒนาให้ชีวิตของพวกเราเองมีความอยู่ดีกินดีมีสุข ซึ่งจะก้าวไปถึงจุดที่ครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็ง และก็สิ่งแวดล้อม อยู่ในสภาพที่ได้รับการปกปักรักษาและที่สำคัญคือการพัฒนาต่างๆมีความยั่งยืนตลอดไป ผมขอแนะนำ